รหัสต่อไปค่ะคุณพี่ 9925 ค่ะคุณพี่ตัวนี้ 9925 ค่ะฐานกระเป๋าค่ะอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะความสูงค่ะอยู่ที่ 7.5 และความหนาค่ะอยู่ที่ 4.5 รุ่นนี้ สามารถทำได้2ทรงคุณพี่สามารถใช้เป็น กระเป๋าหูหิ้วแบบนี้ใส่สายสะพาย cross body ได้หรือ 2 คุณพี่อยากจะใช้เป็นแบบ cross body ที่ไม่มีหูเกะกะอยู่ข้างบนเลยคุณพี่สามารถพับหูซ่อนเข้าข้างในได้ด้านในกระเป๋ากัญญาจะมีอุปกรณ์คือสายสะพาย cross body ค่ะด้านในมี pocket ให้และมีช่องซิปล้วงให้อีก1ช่องรหัส 9925 ค่ะที่สำคัญราคาดีด้วย 2,790 บาทนะคะในไซส์งาน 11 นิ้วนะคะตัวนี้ 3 ช่องใช้งานค่ะ 9925 สีที่ 1 คือสีดำค่ะสีที่ 2 ค่ะคุณพี่สีน้ำตาลค่ะสีถัดไปค่ะสีมอคค่าค่ะรอบนี้กัญญามาเฉพาะงานสีสุภาพหมดเลยนะคะดำน้ำตาลกากีมอคค่าค่ะแล้วก็สีเขียวบอสตันค่ะคุณพี่